อันนี้คือผมพูดจริงๆนะครับผมจะมาทำคลิปเอานิ้วตัวเองนะครับลงไปแล้วก็กดปั่นนะครับปั่นให้นิ้วตัวเองขาดนะครับ เอาไป
เฮ้ยเดี๋ยวเธอเดี๋ยวใจเย็นๆเธอทำอะไร
มันปวด สวัสดีชาว Newday ทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมนะครับเต้ยจากช่อง Newday อีกแล้วนะจ๊ะโอเคครับผมวันนี้มาอยู่หลังบ้านเป็น location มาแกล้งหลังบ้านมาแกล้งตรงครัวนะครับผมแล้วก็มีเครื่องปั่นแล้วก็มีน้ำแดงแล้วก็มีกาแฟแล้วก็มีแป้งมันแล้วก็อะไรเยอะแยะไปหมดจะมาทำอะไรจะมาทำอะไร โอเคครับก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผมจะมาทำคลิปนะครับผมอันนี้คือผมพูดจริงๆนะครับผมจะมาทำคลิปเอานิ้วตัวเองนะครับลงไปแล้วก็กดปั่นนะครับปั่นให้นิ้วตัวเองขาดนะครับนิ้วขาดอย่างเงี้ยแล้วก็ผมอยากรู้ว่าถ้าวันใหม่เห็นแฟนตัวเองนะครับนิ้วขาดนะครับจะทำยังไงนะครับเพราะว่านิ้วขาดอย่างเงี้ยมันก็ใช้การไม่ได้ใช่ปะมันก็ใช้การไม่ได้อะไรเงี้ยวันใหม่คงจะแบบเสียใจมากอะไรเงี้ยแต่คงไม่เลิกกับผมหรอกถ้าผมนิ้วขาดจริงๆนะครับผมคิดว่านิ้วมันไม่สำคัญแล้วนิ้วเนี้ยว่าจะเอาลงไปปั่นในโถเครื่องปั่นนะครับกดเบอร์ที่แรงที่สุดเลย ให้นิ้วขาดเลย <laughs> หยอกนะครับผมใครจะไปบ้าทำอย่างนั้นนะครับแต่ผมนะครับจะแกล้งนะครับแกล้งวันใหม่ปั่นนิ้วตัวเองให้ขาดนะครับแล้วก็ร้องดังๆแล้วก็ให้วันใหม่วิ่งมาจากหน้าบ้านมาดูว่าเวลาเห็นแฟนประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยวันใหม่จะคิดยังไงนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวไปทำเลือดปลอมกันเลยนะครับก่อนจะไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามเพจใหม่ตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเค let's go ทำเลือดกันเลยครับ
Later.
นี่นะครับผมก่อนอื่นอะเทน้ำแดงลงไปก่อน แค่นี้พอมีแค่นี้เดียวจะบอกเลยนะครับว่าถ้าวันใหม่ตกใจคือไม่ใช่วันใหม่หรอกถ้าใครก็ช่างตกใจจัดๆอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ทันสังเกตอะไรหรอกทุกคนจริงๆนี่ฮะเราจะเอานิ้วชี้นะ เหมือนนะโคตรเหมือนอะ ไปทำเลือดกันต่อครับ ยังเหมือนทุกคนน้องๆฮะโอเคจะได้ประมาณนี้แล้วครับเดี๋ยวเราจะไปหาที่ตั้งกล้องนะครับ เลือดกระจายเลยเลือดแดงไปหมดเลยอะไรเงี้ยหกพื้นสักนิดนึง เดี๋ยวจะไม่เนียนนี่นะครับทุกคนเราเอานิ้ววางอย่างเงี้ยใช่ไหมวันใหม่บอกบอกวันใหม่ว่า ไอพี่โดน นิ้วพี่ขาดแล้วไปหาที่ตั้งกล้องกันครับผมไป
5 minutes later.
โอเคครับพร้อม เอาวันใหม่เอ้ยเฮ้ย
อะไร
ปั่นนิ้วพี่
อะไรปันอุ้ยพี่บอม พี่บอม
อะไร
พี่บอมเอา
อะไรนะเป็นไรอ่ะปั่นนิ้ว
โทรหารถพยาบาล
เดี๋ยวพี่โทรให้เดี๋ยวพี่โทรให้เฮ้ยเธอนิ้วพี่อยู่ในนี้
เดี๋ยว
นิ้วพี่อยู่ในนี้
ไอ้เอางี้พกไปก่อน
เดี๋ยวพี่โทรให้เดี๋ยวพี่โทรให้
อุ้ยทำไมเธอทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเธอเดี๋ยวใจเย็นๆ
มันปวด
ไปโรงพยาบาล
ไม่ไปเดี๋ยวพี่จะดูนิ้วพี่
ดูทำไม
หาเอาไปต่อ
พี่มันเละเป็นน้ำแล้ว
หานิ้วพี่ไปต่อเดี๋ยวเธอ เอาไปประคบน้ำแข็งเดี๋ยวนิ้วมันเสีย
ไปอย่างไงวะพี่ไปหารถโรงพยาบาลก่อนดิ
ไม่เอาเอานิ้วไปแช่น้ำแข็ง
มันดึงไม่ออกเนี่ย ไป แล้ว
ไปปิดคลิปปิดคลิปไปปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
เอานี่คืออะไร
อะไรโทรหาใครเฮ้ยเดี๋ยวค่อยโทร
อะไรคืออะไรเอาดี
เดี๋ยวค่อยโทร ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เอา
ถ่ายคลิป เอาโอ้เป็นไร เป็นไรนี่ไงว้าวเฮ้ย
โอ้ย
อ๋อนี่ โอ้ โอ้ อาจารย์ไปทำอะไรเนี่ยยกไปไหน
พี่บอกว่าคือพี่อยู่ในนี้
ทุกคนคือแล้วไม่เห็นกล้องเลยเหรอตกใจอยู่
ผมตกใจอ่ะ
อ๋อ เนี่ยเห็นไหมนิ้วพี่อยู่เนี่ย
พี่
หยอกเล่น
ตอนบอมรู้ปะเนี่ย
ไม่รู้ไม่มีใครรู้เลย
อุ้ย ถูกว่ามาตั้งนานนะ
หยอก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 เล่น
นี่บอกจะมาปั่นโกโก้ให้หนูกินไง
ไปไหน
พี่มันเหนียวหมดแล้วเนี่ย
พาพี่ไปรักษาก่อนนิ้วมันหายนะครับทุกคน
ให้มันขาดไปเลยให้มันขาดไปเลย
นี่ครับทุกคน เฮ้ยทำได้ไงวะน่ะอ้าวสุดยอดไปละ หยอกเล่นหยอกเล่นครับหยอกเล่น ก็อยากดู reaction เฉยๆว่าเวลาเห็นแฟนเราเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยวันใหม่เป็นไงก็คือหนูก็
นิ้วพี่อยู่ในนี้อ่ะ
แล้วหนูจะยกไปไหนอ่ะถ้าเป็นเรื่องจริงหนูจะยกนิ้วไปไหน
ก็พี่บอกว่านิ้วอยู่ในนี้หนูบอกให้ไปหาก็หนูบอกว่าให้ไปโรงพยาบาลก่อนแกก็บอกว่านิ้วอยู่ในนี้อยู่ดี
เอาก็ถ้าเป็นความ
แล้วประเด็นคือมันเป็นเลือดไปแล้วว่าหนูไม่กล้าจับอ่ะ
จริงก็คือต้องเอานิ้วขึ้นมาแล้วไปประคบน้ำแข็ง
ไม่แต่คือว่ามันปั่นแล้วไงเข้าใจไหมคำว่าปั่นนะฮะแล้วดูดิเนี่ยขยับไปยังไม่เห็นอะไรเลย
โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ปิดเรื่องกี่เลย ปิดด้วยความงง
ขำอ่ะขำเธอ
นี่เลย
ใช่
ทีหลังจะไม่เป็นห่วงแล้วถ้าเล่นอย่างเงี้ย
พ่อบ้านมันต้องสุดแบบพี่นะครับนั้นๆนะครับนั้นๆนะครับนั้นๆ
รำคาญ
ไอ้แม่สุดปะการแกล้งมันต้องอย่างนี้นิ้วขาด
เดี๋ยวต่อไปจะไม่ใช่นิ้วจะเป็นไอ้นี่
ก็มาดิครับ หยอกเล่นปิดคลิปได้แล้วโอเคครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพราะว่า เอ้ย มีอะไรอยากให้พ่อบ้านทำนะครับคอมเมนต์มาได้หรือแชทส่วนตัวมาที่ Facebook ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเพื่อหลีกเลี่ยงให้วันใหม่รู้นะครับผม แจ๋ว
รำคาญ อะไรเรื่องเหนียวไปหมดแล้ว
Everybody shake it, baby.